สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวขวัญกฤษณาโสภานะคะ ชื่อเล่นชื่อเบนค่ะ ตำแหน่ง Vocal Rapper ค่ะ
Guys call me bitch, but they love the I'm sexy. Step right up to me. It's about to get messy. I'm a bad girl, slaying more than a feel. I'm the biggest player, y'all know that is true.
พร้อมหรือยังคะน้องเบน
ก็มาสิคะพร้อมนานแล้ว
เออรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะมีจับเวลาด้วย
รู้แล้วฮะ รู้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ชอบแก้มค่ะ
สี่ ทำไมอะคะทำไมต้องเป็นแก้มอะคะ
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ มันแก้มมันแบบรู้สึกว่ามันดูแล้วมันน่าหยิก
ไหนรู้สึกยังไงเออมันเป็นเอกลักษณ์อะ สอง
เป็นกระต่ายค่ะ
สาม ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันน่ารักค่ะ มันดูแบบน่าทะนุถนอมอะไรอย่างนี้
อืม เออเออ ไหนบอกส่วนที่เราเหมือนกระต่ายหน่อยดิมีอะไรเหมือนกันไหม หนึ่งสองสามเออ หนึ่ง
เจนนี่ GD อาริอาน่า
สอง ทำไมถึงเป็นสามคนนี้ครับ
คือ GD เนี่ยจะบอกว่าเป็น Big Bang เป็นวงแรกที่ติ่ง แล้วก็รู้สึกว่าชอบ GD เพราะว่าเท่มาก เจนนี่ชอบเพราะว่ามันน่าหมั่นไส้
เออ
มากๆ
อีกคนนึงที่แบบว่าไม่ใช่ฝั่งเอเชียเลยแต่เป็นฝั่งแบบว่าทางนู้นเลยอเมริกา
คุณอาริอาน่ากรานเดนะคะ
ค่ะ ยังไงคะกับคุณคนนี้
จริงๆชอบเพราะว่าแนวเสียง น้ำเสียง
อืม
การร้องอะไรอย่างนี้ส้นเข็ม
อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอสักท่อนสักท่อนสักท่อน
โอ้โห Cause if you want to give me, you gotta, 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 gotta got to love me harder.
Yeah เออ หนึ่งสองสาม
เป็นกิฟ
ทำไมถึงเป็นกิฟต์อะ
บอกเลยนะทุกคน เป็นกิฟแบบแม่งดีเว้ย
ยังไง
น้ำหนักมันก็ไม่ต้องลด มันจะกินอะไรก็ได้ คือจะบอกว่าทุกคนอะตอนนี้โดนไดเอทเพราะว่าจะถ่าย MV ทุกคนให้ลดน้ำหนักมา กิฟเป็นคนเดียวที่ต้องเพิ่มน้ำหนักงงมาก ค่ะ ก็อยากจะฝากเพลง
อ่า
นะคะที่กำลังจะปล่อยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีแบบคอนเซ็ปต์ออกมายังไงก็รอติดตามกันได้นะคะ บอกเลยรับรองเพลงนี้นี่แบบ H มาก
H ขนาดไหนคะ
H ได้ดูจากหนู
H อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ช่อง 2ndR Entertainment แล้วก็ทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียเลยนะคะ จะได้เห็นพวกเราบ่อยๆ แบบไม่เบื่อแน่นอนค่ะ
Yeah.